คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวไวรัลที่พวกเราได้ชมกันนะพี่แซมยุรนันท์เขาพาลูกชายเนี่ยไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อน่ารักมากพี่กี้
แล้วสำคัญไวรัลที่ว่านี่คือแฟนๆที่ไปซื้อของแล้วก็อุ๊ยทำไมพนักงานขายคนนี้หน้าตาดีจังเลยถูกแชร์เยอะแยะมากมายความเป็นคุณพ่อนะเนาะต้องภาคภูมิใจมากๆเพราะว่าการเลี้ยงลูกชายให้เรียนรู้อยู่แบบคนธรรมดาเนี่ยส่งผลกับตัวเขาและทุกคนก็ชื่นชมการเลี้ยงดูลูกแบบนี้เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเราไปเจอพี่แซมจะเล่าเรื่องนี้ด้วยตัวเองเชิญค่ะ
เชิญครับพี่แซมครับ
จริงๆเป็นผู้บริหารเซเว่น อยู่แล้วครับทีนี้ก็คือเขาก็เรียนรู้กันว่าการที่ไปอยู่ฝ่ายบริหารที่จะต้องทำงานเชิงนโยบายมันควรจะต้องแอบไป ดูตามสาขาด้วยนะครับก็ต้องไปอยู่แบบทุกกะกะนู้นกะนี้จนถึงกะดึกที่เลิกเช้าก็มีจะได้รู้ว่าปัญหาในการทำงานในระดับหน้าร้านน่ะมันมีอะไรสิ่งที่เราอยากให้เห็นเท่านั้นเองก็คืออยากให้รู้ว่างานอะไรทุกอย่างมันมีค่าทั้งนั้นเลยอย่าดูถูกงานถ้าคนเราไม่ดูถูกงานเนี่ยทำงานอะไรทุกคนก็อยู่ได้บอกว่าเราไม่ได้อยากให้ลูกทำแบบนั้นหรอกแต่แค่อยากรู้ว่ามีความคิดจะทำงานได้ตั้งแต่ระดับล่างลงไปข้างบนเนี่ยเขาเรียนรู้ที่จะอยู่แบบคนธรรมดาได้นะครับเพราะว่า พี่ก็ทำให้เห็นด้วยว่าเราไม่ได้เป็นคนรวยนะลูกในเวลาเดียวกันเราอาจจะไม่ได้เป็นคนยากจนเราเป็นคนกลางๆเราขึ้นได้เราลงได้นะ
โซเชียลบอกว่าพนักงานหล่อบอกต่อด้วยอะไรแบบนี้
ก็พ่อหล่อแหละ จากพ่อเลย ล้อเล่น
น้องแรมโบ้ว่าหล่อแล้วพ่อหล่อไงนี่พี่แซมอันนี้ไม่เถียงเนาะ
พี่แซมนี่คือหล่อตลอดกาลจริงๆนะพี่กี้นะ
พี่เคยไปเจอพี่เขาอยู่ห้างห้างหนึ่งเชื่อไหมว่าพี่เดินตามเพื่ออยากรู้ว่าคนที่อยู่ใต้แว่นดำคือใครเพราะทรงหล่อปรากฏว่าพี่ก็มาทักพี่พี่เองเนี่ยเดินตามจนพี่แซมบอกว่าพี่เองเนี่ยหล่อจริง
และ ใช่ <laughs> พี่แซมบอกเห็นแอบดูอยู่พักใหญ่แล้วพี่เอง
โอ้หล่ออันนี้ยอมจริงยอมรับนะคะหล่อพี่ลูกพี่เลยหล่อไง
หล่อทั้งพ่อทั้งลูกเนาะ
ครั บ